สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้ว วันนี้พี่นาก็มานั่งเลี้ยงแพะค่ะทุกคน โอ้โหลมพัดแบบว่าโอ้โหชายไผ่นี่โยกไปโยกมาเลยทุกคนดู นู่น โอ้ย ลมดีจริงๆค่ะวันนี้ เขาบอกว่าฝนจะตกเนาะ ฝนจะตกนี่พี่นาก็มาอยู่กับแพะนะคะ ทุกคน ฝนจะตกแต่แดดมันก็จะมีแล้วล่ะ <sighs> สบาย ลมพัด ลมพัดจริงๆเลยดูนะดูดู <laughs> อยู่กับสมุนในฟาร์มทุกคน ร้องทำไมหัวฟู เย็นสบายนี่ เขาก็นำหญ้ามาส่งแล้วนะคะทุกคน นำหญ้านำ กระถินข่อยมาส่งแล้วนะคะ ลมโยกดีจังเลยดู ดูทุกคนดู โอ้ย โบราณเขาบอกว่าอะไรนะ ลมพัด ลมพัดใบสะเดาให้ร่วง เพื่อที่จะ มีช่อสะเดาไว้กินนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ ลมแรงมากๆค่ะ ฟังเสียงลมค่ะ โอ้โห รู้สึกของ ความแรงของลมนะดูสิ เสียงเป็นไง เสียงดังมากๆเลยเนาะ ลมแรงมากๆค่ะทุกคน ดู โอ้โห ใบไม้ใบไผ่หล่นกระจายเลยค่ะ โยกจนแบบว่าพี่นาคิดว่าต้นกล้วยจะหักหรือเปล่า เฮ้ย เย็นชื่นใจ ลมธรรมชาติพัดเย็นชื่นใจ แต่ก็ยังห่วงต้นไม้ กลัวว่าจะลู่ลมจนหัก นี่ทุกคนดูใบไผ่สิ เห็นไหม นี่ นู่นดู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  เสียงลมค่ะ พี่นาจะบอกว่า กอไผ่สีสุกหลังบ้านหลังสวนของพี่นาเนาะเขากำบังลมได้ดีนะ ถ้าเกิดว่าพี่นาไม่มีกอไผ่เนาะนะน่ะ กอไผ่ที่เห็นนะที่เป็นฟาร์มแพะนะ โอ้โห ปลูกอะไรก็ไม่ได้แล้วค่ะ แล้วอย่างเวลามีลมพายุมาหรืออะไรเนี่ยหักหมดเลยนะบ้านช่อง เพราะว่าบ้านพี่นาเป็นบ้านไม้ใช่ไหมล่ะ อืม ไม่ใช่อยู่ตึกนะอยู่ไม้ ครึ่งปูนครึ่งไม้อย่างเงี้ยโอ้โห ไม่เหลือค่ะนี่นี่ทุกคนดูดิ ดูดู ต้นกล้วยนะเอ็นแทบจะทุกต้นเลยค่ะเนี่ยดู ดูความแรงของของลมนะคะ เขาเรียกว่าลมแรงเนาะทุกคนนี่เห็นไหม เนี่ย เอ็นไปหมดแล้วค่ะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวต้องหาไม้มาช่วยพยุง เนี่ยกำลังสวยเลยกล้วยนะคะ ก็เอ็นกันไปหมดแล้วเนี่ย อืมยมพัดเย็นจริงๆเนี่ยภารกิจ ของพี่นานะในแต่ละวันก็จะอย่างเงี้ยค่ะ เดินไปเดินมาหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันพี่นาก็จะเปิดร้านค้า ขายเสื้อผ้าอะไรของพี่นามือสองมือหนึ่งอะไรพี่นาอย่างอย่างที่พี่นาเคยทำนะ พี่นาชอบไม่อยากอยู่เฉยค่ะเพราะวันวันหนึ่งก็เดินดู แพะดูโน่นดูนี่ก็ไม่มีอะไรทำแล้วค่ะเนี่ย ดูลมลมพัดเห็นไหมโอ้โห เนี่ยดู ดูต้นทูนสิ จะรอดไหมเนี่ยดู <laughs> ดูลมพัดไกวดูสิ แรงขนาดนี้ลมอ่ะหักหมดค่ะทุกคน แพะวิ่งเข้า เข้าบ้านกันหมดแล้ว <laughs> กลัวลมเสียงดัง นี่ดูสิโหยแรงจริงเลย ที่บ้านพี่ๆน้องๆเป็นเหมือนกันไหมอะวันเนี้ยลมแรงมากเลย เหมือนจะฝนจะตกก็ไม่ตก ร้อนร้อนแต่พี่นาไม่อยากให้ตกอะเพราะว่าพี่นายังไม่ได้ทำแบบว่าหลังคาให้แพะออกมากินอาหาร ถ้าฝนตกเขาก็ต้องวิ่งเข้า ในห้องกันนะ แล้ววันนี้เขาเอาเอาใบไม้มาส่งเยอะมากเลย ใบไม้ก็จะเปียกฝนเนาะ เนี่ยดูสิ ค่ะ ก็พามาชมเนาะเป็นคลิปสั้นๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมบ้านสวนฟาร์มนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ สวัสดีจ้า